ขนคุดเป็นความผิดปกติของผิวหนังที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในผู้หญิงนะคะ มักจะพบเป็นตามบริเวณต้นแขนหรือว่าต้นขาทั้งสองข้าง ลักษณะก็จะเป็นลักษณะของตุ่มเล็กๆ เวลาเอามือลูบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกสากหรือว่าแข็งคล้ายๆหนังไก่ค่ะ โดยปกติแล้วสีของตุ่มเหล่านี้ค่ะ มักจะเป็นสีเดียวกับผิวหนังของเรา ยกเว้นว่าในคนที่มีการอักเสบของรูขุมขนร่วมด้วยเนี่ย ก็อาจจะพบเป็นลักษณะของจุดแดงๆ หรือว่าในคนที่มีการอักเสบของรูขุมขนมานาน แล้วก็มีการแกะเการ่วมด้วยเนี่ย ก็อาจจะเห็นเป็นลักษณะของจุดดำๆตามบริเวณต้นแขนหรือต้นขาได้ค่ะ สาเหตุของการเกิดขนคุดเหล่านี้ค่ะ ก็มาจากความผิดปกติของการสะสมเคราตินในชั้นผิวหนังของเราค่ะ และทำให้เกิดการอุดตันที่บริเวณทางออกของรูขุมขน ขนที่อยู่ด้านในเนี่ยจึงงอกออกมาไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นขนคุดอยู่ด้านใน ทำให้เห็นจากภายนอกเนี่ยเป็นลักษณะของตุ่มเล็กๆของขนคุดเหล่านี้ค่ะ โดยปกติแล้วเรามักจะเจอภาวะขนคุดแบบนี้ร่วมด้วยบ่อยในคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ หรือว่าในคนที่เป็นโรคหอบหืด นอกจากนี้ในคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวแห้งมาก หรือว่าในคนที่ต้องอยู่ในที่แห้ง หรือก็อากาศเย็นตลอดเวลาเนี่ย ก็มักจะเจอภาวะขนคุดแบบนี้ร่วมด้วยบ่อยค่ะ สำหรับการดูแลผิวในภาวะนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือการหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น ที่จะไปทำให้ผิวเนี่ยยิ่งแห้งลง หลีกเลี่ยงการแกะเกาหรือว่าการสครับผิวแรงๆ ที่อาจจะไปทำให้รูขุมขนเนี่ยเกิดการอักเสบได้ค่ะ ควรอาบน้ำด้วยสบู่อ่อนๆ ที่มีค่า pH ประมาณ 5.5 แล้วก็ไม่ผสมน้ำหอมนะคะ ส่วนวิธีการรักษาขนคุดนั้น ก็จะมีทั้งในรูปแบบของการใช้ยาทาแล้วก็การทำเลเซอร์นะคะ ในส่วนของการใช้ยาทานั้นก็จะมีตั้งแต่การใช้มอยเจอไรเซอร์อย่างพวกยูเรียครีม เพื่อที่ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทำให้การผลัดเซลล์ของผิวเนี่ยดีขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีการใช้ยาที่ช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ของผิวเพิ่มขึ้น อย่างพวกกลุ่มกรดผลไม้อย่าง AHA หรือว่ายาที่เป็นกลุ่มของอนุพันธ์ของวิตามิน A ค่ะ ส่วนในคนที่มีปัญหาในเรื่องของขนคุดมาก แล้วก็อยากให้เห็นผลในการรักษาเร็วขึ้นเนี่ย ก็อาจจะใช้ในเรื่องของการทำเลเซอร์ช่วยได้ค่ะ โดยเลเซอร์ที่ให้ผลการรักษาในเรื่องของขนคุดได้ดีเนี่ย ก็จะเป็นเลเซอร์ที่ใช้ในการกำจัดขนอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกกลุ่ม Gentle YAG หรือว่า Alexandrite ค่ะ ซึ่งก็พบว่าให้ผลดีแล้วก็อยู่ได้ระยะยาวค่ะ